คือตอนนี้เราเปลี่ยนแผนนะ เราว่าจะไปหาที่นอนเลย แล้วก็เบลหาเป็นกูนุงซีริปัตนะ เออสรุปยังไม่ถึงเลยเพื่อนๆ เบลต้องเดินนะ เพราะมันชันเกินไป นี่ห้าโมงตรงแล้ว ดูดิเพื่อนๆ สูงมากอะ เทาเงินรถเรา หมิ่นเลยครับ หมิ่นไหม้เลย
และแล้วทุกอย่างก็เสร็จเรียบร้อย พร้อมกับมื้อค่ำของพวกเรา
โอเค ก็เดี๋ยวอาบน้ำเสร็จ เจอกันอีกทีครับ สำหรับเช้าวันที่สี่ของการเดินทางของพวกเรานะ เราจะมุ่งหน้าไปยะลากันเลยนะเพื่อนๆ เราอาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ สดชื่นไหมเบล สดชื่นนะ ผมก็สระผมแล้วนะ ก็สดชื่นเหมือนกัน ผมยุ่งเลยนะ ผมเปียก เพราะว่าเปียกอะนะ ผ้าเช็ดตัวเราก็ไม่ได้ ไม่ได้แห้งสนิทนะ เมื่อวานก็เปียกมาละ อันนี้ผมก็เซตอุปกรณ์ขึ้นรถหมดทุกอย่างนะ พร้อมที่ตัวจะออกในนั่นก็มีเสื้อผ้าเรานะ ตรงโน้นก็วางหมวกกันน็อกไว้ เพื่อเตรียมตัวออก เลยครับวันนี้ ระยะทางประมาณสองร้อยกิโลนะ เดี๋ยวเราคงไปแวะหาอะไรกินที่ตัวเมืองนราธิวาสกันนะ แต่ว่าถ้าไม่มีอะไรก็จะไปเลย แต่ผมว่าน่าจะมีนะครับ เพราะเมื่อกี้ถามเจ้าหน้าที่มาแล้วด้วยบายบาย เอามะนาว ไว้เจอกันใหม่นะถ้ามีโอกาส นี่ร้านบางนะ ที่เรามาต้มน้ำเมื่อคืน น่าตรงนั้นเลยเพื่อนๆนะใครมาก็มาซื้อมาซื้อได้นะ โอเค แกยังปิดร้านอยู่นะ เราเลยต้องเดินทางต่อแล้ว
ตอนนี้พวกเราก็กำลังมุ่งหน้าไปหาอะไรกินนะครับ นี่ก็คือตลาดในตัวเมืองเลยนะ ของนราธิวาสครับ ผู้คนก็ค่อนข้างเยอะ รถเยอะมากๆครับสำหรับตลาด
เบลก็ไปสั่งแล้วนะ ไม่รู้เบลสั่งอะไรไปบ้าง เบลสั่งอะไรไปบ้าง
สั่งอันนู้น ข้างใน
เหรอ
ปลากระไข่
โอเค งั้นเดี๋ยวเบลไปนั่งเดี๋ยววัดสั่งต่อ นี่เมนูน่ากินอยู่ มีไก่ทอดด้วย มีปลาแกงส้ม โอเค ผมก็สั่งมาแล้วนะ ของผมมันจะเป็นคล้ายๆแกงมัสมั่นนะ กับผัดเนื้อ ของเบลอะ เป็นผู้เคยเหรอ
แกงปลาไม่แกงปลากับไข่
อ๋อ อ้าวเบลสั่งอย่างเดียวเหรอ
เรียก เขาเรียกนาซิเออ
อ๋อ
นาซิอะไรสักอย่าง
นาซีคล้ายๆแบบอินโดที่เขาว่านั่นนะ ก็ มื้อเช้านะ แต่เรามากินกันแล้วได้ออกเดินทางกันต่อตอนนี้เก้าโมงครึ่งแล้วนะ เดี๋ยวมีขนมด้วยนะ เดี๋ยวผมจะไปซื้อขนมเพิ่ม เรียบร้อยครับ เกลี้ยงกิบสำหรับเช้านี้ของผมหมดแล้วเมื่อกี้ผมไปซื้อขนมมานะเรียกขนมอะไรลืมไปละ
สังขยา
สังขยานะ เดี๋ยวลองกินดู น่าจะอร่อยอยู่ ดูท่าทางเหมือนจะมัน นี่เลย อืม เข้มข้นอยู่นะ ก็โอเคนะ อืม ก็เดี๋ยวคงจะขี่ยาวๆเลยวันนี้น่าจะไม่ค่อยแวะที่ไหนนะ เดี๋ยวค่อยไปเที่ยวแถวแถวเบตงเลยนะครับเนาะ แล้วเราจะไปถ่ายรูปที่ไหนนะ สุด แดนสยามนะ ของภาคใต้ไหม ผมก็ไม่เคยไปอ่ะ เบลก็ไม่เคยไปเนาะ นี่เบลเป็นคนหามา ร้านตรงนี้ก็จะอยู่แถวๆเนี่ย ถนนพิชิตบำรุงนะ มันจะมีป้ายอยู่ ผมเห็น ใครมาก็ลองมากินดู อร่อยนะครับ ขนมอร่อย แต่พวกนี้บางทีอาจจะแบบว่า ไม่ไม่ได้เผ็ดจัดจ้านนะ ก็แบบ มันก็เป็นอีกแบบนึงอะ บอกไม่ถูกกันลองมากินดู แล้วเบลไปคิดตังค์นะ กำลังไปจ่ายตังค์อยู่ เท่าไหร่ทั้งหมด ค่าเสียหายมือนี้
ร้อยห้าบาท
ร้อยห้าบาทนะ ทั้งหมด ก็โอเคอะ กินกันสองคน พร้อมไหมกับการขี่รถ
พอไหมกับการนั่ง
<laughs> รอบนี้น่าจะได้ขี่ยาวสุดแล้วนะ สำหรับการมาครั้งนี้
พรุ่งนี้ดิพรุ่งนี้ยาวอ่ะ
อืม โอเค เจออีกทีฮะ ตอนระยะทางที่กันขี่กันเรื่อยๆนะครับผม
เมื่อเรากินข้าวกันอิ่มเสร็จเรียบร้อยนะครับ พวกเราสองคนก็มุ่งหน้าผ่านตัวเมืองนราธิวาสเช่นเดิมครับ เพื่อจะไปอุทยานแห่งชาตินะครับ น้ำตกซีโป จะเป็นจุดที่เราไปเอาตาพล้ำครับ
เนี่ยเราถึงแล้วแต่เหมือนจะตรงนี้ไม่มีใครอ๋อมีอ่ะ เข้าข้างในแล้วครับโอเค นี่ก็อุทยานแห่งชาติน้ำตก ซีโปนะ เราถึงแล้วนะมาตาปั๊มมันเป็นทางผ่านที่เราจะไปพอดีนะเบลนะ อืมก็เลยแวะเข้ามานะจะได้ ตาปั๊มจะได้ครบด้วยนะ บรรยากาศค่อนข้างดีนะผมว่า ไม่รู้กางเต็นท์ได้ไหม ถ้าไปน้ำตกอ่ะเราต้องเข้าไปทางนู้นนะน้ำตกอีกประมาณสองร้อยเมตรนะเราไม่เข้านะเบลนะ เพราะเดี๋ยวเราต้องไปต่อแล้วก็ที่นี่กางเต็นท์ได้นะแต่ว่าต้องโทรหรือว่าทักมาก่อนก็ได้ในเพจน่าจะมีหรือเปล่าเราไม่ได้หานะ
ใช่ค่ะ
บรรยากาศค่อนข้างดีนะแล้วก็มีร้านค้าเขาขาย กับข้าวนะ ขายของกินนะดูดินี่เราก็ได้ตาปั๊มมาเกือบครบแล้วนะสำหรับ
เกือบครบแล้ว
สี่จังหวัดใต้เนาะ ก็ เดี๋ยวเราคงเดินทางกันต่อไปที่ไหนนะ
บางลางคือแทน
ไปอุทยานแห่งชาติบางลางนะแล้วก็เป็นที่สะพานด้วยใช่ปะ ที่สะพานที่หลายๆคนไปตรงนั้นก็ต้องแวะเข้าไปนะ ก็ไม่รู้อีกกี่โล ไม่รู้เหมือนกัน โอเคครับเดี๋ยวก็เดินทางกันต่อเราได้ตาปั๊มแล้วสำหรับที่นี่นะ
เราก็ออกเดินทางกันต่อครับ ด้วยเส้นทางของชาวบ้านครับแถวนี้ก็จะเป็น หมู่บ้านกาบุรีนะครับ เส้นทางนี้บอกเลยนะครับเพื่อนๆ ค่อนข้างที่จะสวยงามมากๆครับ บริเวณข้างๆครับจะเป็นน้ำตกนะติดริมถนนเลย ระยะทางก็ค่อนข้างที่จะไกลมากๆครับ อารมณ์เหมือนพวกเราขี่กันประมาณสามภูเขานะที่อยู่บนยอดนี้ พวกเราสองคนก็กำลังมุ่งหน้าไปให้ถึงครับสำหรับจังหวัดยะลา ตอนนี้ก็เริ่มรู้สึกหิวแล้วครับ ถ้าพวกเราเจออะไรข้างหน้าก็คงจะแวะ หาอะไรกินกันก่อนนะครับผม
ตอนนี้เราก็หยุดแล้วกับเพื่อนๆเรามาจากทางนี้นะ เดี๋ยวพักรถแป๊บ มันขึ้นมาประมาณสามลูกได้มั้งเขานะ <laughs> ก็เดี๋ยว สั่งก๋วยเตี๋ยวนะกินก่อน เดี๋ยวให้เบล สั่ง สั่งไปแล้วเบลสั่งเส้นอะไรไป
เส้นเหลือง
เส้นเหลือง โอเค ผมเอาเส้นเหลืองไปเลย ครับครับผม มาแล้วเบลจะเป็น ก๋วยเตี๋ยวเส้นเหลืองไก่นะ ผมผมเหมือนกันแหละ <laughs> ชิมน้ำเปล่าๆ อร่อยไหม อร่อยเลย เอ้กองเบลกินหมดแล้วนะ ผมก็เก้งเก็บแล้ว นี่ขนมจะเหลือนะอิ่ม ก็เดี๋ยวรอเบลไปจ่ายตังค์ โอเคครับออกเดินทางกันต่อลุยไป นี่จะเป็นป้ายแล้วครับผม
ตอนนี้พวกเราก็ ขับรถกันมาถึงจังหวัดยะลาเป็นที่เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆเราก็ต้องมุ่งหน้ากันไปต่อครับค่อนข้างไกลเลย ที่เราจะไปก็เป็นหมู่บ้านอายเวงนะ ตรงนั้นอาจจะมีของกินเยอะฮะเราก็เลยตัดสินใจที่จะไปซื้อของกินตุนไว้สำหรับคืนนี้นะครับผม
ตอนนี้เวลาสี่โมงเย็นแล้วนะเพื่อนๆเราเลย สะพานมา แล้วก็เลย อุทยานมาแล้วนะ คือตอนนี้เราเปลี่ยนแผนนะ เราว่าจะไปหาที่นอนเลยแล้วก็เบลหาเป็นกูนุงศิริปัตนะ ก็เดี๋ยวเราก็จะไปทางเนี้ย ส่วนวันนี้เราก็คง ไม่ไปไหนแล้วนะก็ไปหาที่นอนก่อนเพราะว่ามันจะมืดแล้ว แล้วก็เหลืออีกตั้งสิบกว่าโลนะก็ เดี๋ยวแวะซื้อของกินก่อน แล้วค่อยขึ้น ไปที่กางเต็นท์นะ นี่เบลก็ซื้อ แฮมเบอร์เกอร์ เราเปลี่ยนแผนกัน เนาะ มันไปไม่ทันไปเนี่ยพรุ่งนี้ดิตอนตอนขี่รถกลับมันผ่านนะ นี่อันเท่าไหร่นะครับ
ยี่สิบห้าบาท
ยี่สิบห้าบาท แต่ซื้อเสร็จแล้วขี่รถกันต่ออีกสัก พักหนึ่งแล้วก็ถึง
ก็ของกินเยอะจริงๆนะครับเพื่อนๆ ใครมาก็แวะแถวหมู่บ้านนี้ได้เลยครับ พวกเราก็ซื้อเสบียงกันเสร็จก็มุ่งหน้ากันไปต่อฮะ เพื่อจะไปหาจุดกางเต็นท์นะครับ ที่กางเต็นท์ของพวกเราคืนนี้ก็จะเป็นภูนภานะครับผม ตรงนั้นก็จะเป็นการกางเต็นท์ที่อยู่บนยอดเขานะ บรรยากาศก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยครับตอนนี้ ค่อนข้างสวยครับ เส้นทางก็เริ่มคดเคี้ยวมากขึ้นครับ บวกกับความสูงนะที่เราต้องขี่ขึ้นกันไปครับ
สรุปยังไม่ถึงเลยเพื่อนๆเบลต้องเดินนะเพราะมันชันเกินไป นี่ห้าโมงตรงแล้ว รถลากเกียร์หนึ่งมานานมากเลยนะเออต้องลงเดินอะไรเงี้ย เออ โน่ก็ไม่น่าจะไหวมั้ง เบลตรงนู้นก็ไม่น่าจะไหวอะ โอเคพยายามแบกขึ้นไปก่อนแล้วกัน ว่าจะเอาไงเนาะ ถ้ามันไม่ไกลเนี่ยผมจะได้ขี่ขึ้นไปแล้วก็เขาลงมารับเบลเนาะ เออนี่ผมขึ้นมาสักพักนึงแล้วนะในทิ้งเบลไว้ข้างหลังด้วยนะก็ เครื่องร้อนมากเกียร์หนึ่งรัวๆคือน้ำหนักกระเป๋าเนี่ยมันหนักมากด้วยนะแล้วไหนหน้ารถอีก ยังไม่เห็นวี่แววเบลเลยเห็นปะ เดี๋ยวผมเดินลงไปรับเบลก่อนนะ โอเคตอนนี้เราถึงแล้วนะเมื่อกี้ผมเอากระเป๋านี้มาวางไว้มันก็ลงไปรับเบลนะ ดูดิเพื่อนๆ สูงมากอะ เทาเงินรถเรา หมิ่นเลยครับหมิ่นไหมเลย เดี๋ยวเบลเอาเอกสารแล้วก็ไปจ่ายตังค์นะ พอดีเราไม่ได้จองเข้ามา โอ้ย นี่ห้าโมงสิบเจ็ดนาทีโอ้ย ปวดหลัง อันนี้ปกติถ้าเต็นท์ไม่ได้เอามานี่เท่าไหร่อ่ะ
คนละสองร้อยค่ะ
คนละสองร้อย
หมายถึงเต็นท์ไม่ได้เอามาคืออะไรเต็นท์ภูนภาถ้าถ้านอนสองคนธรรมดาแบบเนี้ยหกร้อย
เนี่ยแบบเนี้ย อ๋อโอเคนอนได้สองคน
นอนได้สองคน
ปกติเต็นท์ถ้าใครไม่เอามาหกร้อยนะนอนได้สองคน เออมีเครื่องนอนมีทุกอย่างครบนะ โอเคเดี๋ยวรอเบลจ่ายตังค์นะพวกเราก็จะเป็นคนละสองร้อยนั้นนำเต็นท์มาเอง แต่จริงๆถ้าไม่เอาเต็นท์มา มาของพี่เขานี่ก็ คุ้มอยู่เหมือนกันนะหกร้อยเพราะมีเครื่องนอนนะแล้วไม่ต้องแบกขึ้นมาด้วย เหรอเมื่อวานหมอกเยอะ วันนี้วันนี้มีกี่เต็นท์นะวันนี้
มี เอ่อเต็นท์ภูนภามีกรุ๊ปเดียวแล้วก็กางเต็ มีมีกลุ่มหนึ่งยังไม่คือยังไม่มาแล้วก็น้องก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่ง
มันขึ้นมา โอเค อันนี้ มีไฟฟ้าไหม
ไม่มีมีโซลาร์เซลล์แต่ว่าเสียบปลั๊กได้
ไม่มี อ๋อเสียบปลั๊กชาร์จได้โอเค
ค่ะค่ะ
ไอโซนตรงนั้นกางได้ไหมใต้ต้นตรงนั้น
ได้ ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวผมกางตรงนี้ก็ได้
ได้ได้ได้แต่ว่ามอเตอร์ไซค์ก็ต้องเอาขึ้นมาจอดนี่
ครับครับครับ ได้ครับโอเคเดี๋ยวเราเอามอเตอร์ไซค์ขึ้นมานะ แล้วเราไปกางตรงนั้นแหละโอ้ยปวดหลัง เพราะดูตรงนี้มีโซลาร์เซลล์ไงสว่างก็ มุมนี้สวย แต่ถ้าว่ามีเต็นท์มาเขามาเอาตรงนี้ก็จะดังๆหน่อย อืมเนี่ยตรงนี้แหละ อืมเนี่ยไปดู ตรงนี้เลยครับเพื่อนๆแล้วก็หันหน้าไปด้านนู้นนะในเวลาห้าโมงเย็นนะตอนนี้เดี๋ยว ขอเซตทุกอย่างแล้วก็ กางเต็นท์ให้เสร็จก่อนเดี๋ยวผมไปเอารถขึ้นมาจอดด้านบนนะ โอเคครับเดี๋ยวเจออีกทีตอนกางเต็นท์นะ
ดู
โอเคทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยสำหรับในการกางเต็นท์นะ นี่เราก็เอาอาหารมาวางไว้เนาะเดี๋ยวเตรียมกินเราก็เหลือแค่ อาบน้ำกันนะ เตรียมตัว แล้ว แล้วมายืนยืนถอดอะไรตรงนี้เนาะ นี่ที่นอน เหมือนเดิมเพื่อนๆมี เอ่อ เตียงพองลมนะ เราค่อยปอกหมอนตรง แล้วเดี๋ยวไฟเอามาติดตรงนี้ดวงนึง ไฟเราเหลือสามดวงนะแต่ว่าที่ใช้ได้แค่สองดวงอีกดวงน่าจะหมดละโอเคไปเรา พาไปอาบน้ำก่อนอืม ก็เดี๋ยวเจออีกทีตอนอาบน้ำเสร็จนะผมก็คงคิดว่าเหมือนเดิมแล้วคงจะมืดแล้ว ก็เดี๋ยวเราค่อยมานั่งกินอะไรกัน โอเคครับ อาบน้ำกันเสร็จเรียบร้อยแล้วเบลสระผมด้วย สดชื่นไหม
ดี
ดีนะน้ำเย็น
สวย
น้ำแรงนะมันว่า
แรง
แบบแรงแบบว่าแสบผิวหนังเลย หกโมงครึ่งแล้วนะ ดีที่ยังสว่างอีกหน่อยนึงเพราะเราอยู่ที่สูงเนาะ
ไม่เดิน
เอาเป็นว่าเรื่องห้องน้ำนะ ก็เหมือนเดิมนะผมจะไปรีวิวตอนเช้าแล้วกันเพราะตอนนี้มันก็มืดแล้วแล้วก็เหนื่อยก็หิว นี่ครับบรรยากาศ แสงสุดท้ายดับไปแล้วนะเมื่อกี้ผมยืนดูอยู่ โอเคเราก็ เซตทุกอย่างเสร็จ แล้วก็เมื่อกี้ไปซื้อ มาม่ามาเนาะ ต้มมาม่ามาสองห่อ นี่เมื่อตอนเย็นที่เราซื้อแฮมเบอร์เกอร์มาอร่อยไหมเบล
ได้
เรามานี่ยังไม่เคยได้กินเราเรากะจะมากินนะ <laughs> นี่เพิ่งได้มาเจอที่นี่นะ มันก็มีขนมปังกับขนมนิดๆหน่อยๆแล้วก็ซื้อน้ำมาสี่ขวดน้ำที่แบกมาจากด้านล่าง โอเค ตอนนี้เวลาสองทุ่มครึ่งแล้วนะเบลเนาะ ก็ เดี๋ยวคงจะเข้านอนกันแล้วแหละ นอนไวเลยสำหรับวันนี้เหนื่อยมากครับเพื่อนๆ สิ่งที่เราจะไปต่อพรุ่งนี้ก็น่าจะมีมีเหลืออยู่นะครับ ก็คือไปสุดแดนใต้วันนี้ที่เราไม่ได้ไปนะเบลนะ ก็พรุ่งนี้ หวังว่าจะไปให้ได้นะ แล้วก็ไปเอาตาปั๊ม แล้วก็ไปถ่ายรูปที่สะพาน
สะพาน
อาลาบาลา ก็เป็นทางผ่านหมดเลยในขากลับนะ ก็เอาเป็นว่า จะเก็บให้หมดแล้วกันนะสำหรับการเดินทางของพวกเรา ในวันนี้นะ เป็นการเดินทางวันที่สี่ แล้วคืนนี้ก็จะเป็นคืนที่สี่ด้วย พรุ่งนี้ก็จะเป็นการเดินทางวันที่ห้านะครับเพื่อนๆ ก็ เดี๋ยวเราก็คง เข้านอนกันแล้ว จะมีอะไร พูดให้เพื่อนๆฟังอยู่ไหม
ไม่
ก็นั่นแหละครับ ไว้เจออีกทีนะ ตอนที่เราเดินขึ้นเขา คูนุง
สิริปัต
ซีนิปัตไปดูทะเลหมอกกัน ก็คืนนี้ ก่อนจะบอกฝันดีกับเพื่อนๆก็ ขอบคุณนะสำหรับคนที่ดูมาถึงตอนนี้ แล้วก็ติดตามเรามาถึงตอนนี้ นี่ก็เป็นการเดินทางคืนที่สี่แล้วนะ ฝากกดซับ ฝากกดไลค์ ฝากแชร์พวกเราด้วยนะ ใครมีอะไรก็ inbox ทางเพจได้เลยฮะ BasBell เที่ยวจนดำ แล้วก็ YouTube ก็เหมือนกัน เป็นชื่อเดียวกันเลย คอมเมนต์กันได้เลย ยังไงคืนนี้ก็หลับฝันดีนะครับเพื่อนๆ ราตรีสวัสดิ์ โอเค บ๊ายบาย เราถึงแล้ว อ้าว เป็นไง
ได้อยู่
อ้าว